สวัสดีครับ กลับมาพบกับคลิปการสอนหลักสูตรการรู้หนังสือไทย ซึ่งวันนี้ก็ยังอยู่ในสภาพที่ 7 กฎหมายน่ารู้กันอยู่นะครับ แต่ในวันนี้เราจะอยู่ในหัวเรื่องที่ 3 กฎหมายแรงงาน ซึ่งเป็น หัวเรื่องสุดท้ายของสภาพนี้นะครับ วันนี้มาพบกับครูนัทธพงศ์อีกเช่นเคย และก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนหรือเนื้อหา ก็อยากจะฝากนักศึกษากดติดตาม กด Subscribe ช่อง KID-PEN Channel กศน.อำเภอวังเหนือของเรากันด้วยนะครับ กดได้เลย โดยมีคำหลักที่เราจะต้องเรียนกันในวันนี้ทั้งหมดอยู่ 8 คำนะครับ ก็ประกอบด้วย แรงงาน ลูกจ้าง นายจ้าง สัญญา เงินเดือน สวัสดิการ ค่าแรงขั้นต่ำ และประกันสังคมครับ ทีนี้เราก็เข้ามาสู่ในส่วนของเนื้อหาหรือประโยคตัวอย่างกันเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่า ในนี้จะมีตัวหนังสือสีแดง ซึ่งก็หมายถึงคำหลักที่เราจะเรียนกันในวันนี้ ซึ่งนักศึกษาได้เห็นไปเมื่อสักครู่ไปแล้วนะครับ ดังนี้นะครับ สมใจเป็นลูกจ้างทำงานที่ร้านอาหารใหญ่ แห่งหนึ่ง เจ้าของร้านให้ทำสัญญาจ้างเป็นรายปี โดยให้ค่าแรงขั้นต่ำ วันละ 300 บาท ได้รับเงินเดือน 15,000 บาท โดยมีสวัสดิการเป็นอาหารกลางวัน และอาหารเย็นทุกวัน และชุดพนักงาน 3 ชุด นอกจากนั้นยังมีประกันสังคมให้อีกด้วย ส่วนดาวเพื่อนของสมใจไปทำงานขายแรงงาน ที่โรงงานทอผ้า นายจ้างไม่ได้มีสวัสดิการดีเหมือนของสมใจ สมใจจึงคิดจะชวนดาวให้มาทำงานด้วยกัน ทีนี้เราก็มาลองอ่านออกเสียงกันดูนะครับ คำที่1นะครับ สระแอ รอเรือ งองู งองู สระอานอหนู คำนี้มี2พยางค์นะครับ พยางค์ที่1รอแองอ แรง พยางค์ที่2งออางา งานอ งาน อันนี้เป็นแม่ตราของแม่กลนะครับ รวมกันก็อ่านว่าแรงงานครับ คำที่2ครับลอลิง สระอู กอไก่ จอจานไม้โทสระอางองู พยางค์แรกนะครับก็ ลออูลู ลูกอ ลูก พยางค์ที่สองนะครับ จออาจา จางอ จาง ไม่โท จ้าง รวมกันก็อ่านว่าลูกจ้าง คำที่สาม นอหนูสระอา ยอยักษ์ จอจาน ไม่โท สระอา งองู มีสองพยางค์นะครับ พยางค์แรก นออานา นายอ นาย พยางค์ที่สอง จออาจา จางอจาง ไม่โทจ้าง รวมกันก็นายจ้าง คำที่สี่ สอเสือแม่นิกาศ ยอผู้หญิง ยอผู้หญิง สระอา คำแรกนะครับ สออะยอ สัน อันนี้เป็นมาตราไม่กลนะครับ ออกเสียงมันนอหนู ส่วนพยางค์ที่สองก็ยออายา รวมกันก็สัญญานั่นเองครับ มาต่อกันด้วยคำที่5นะครับ งองู สระเออ นอหนู ดอเด็ก สระเอือ นอหนู พยางค์แรกนะครับ งอเออนอ เงิน พยางค์ที่สอง ดอเอือเดือ เดือนอเดือน รวมกันก็เงินเดือน คำที่6 สอเสือ วอแหวน มหันอากาศ สอเสือ ดอเด็ก สระอิ กอไก่ สระอา รอเรือ คำนี้มี4พยางค์ โดยในคำนี้นะครับก็ มีการออกเสียงสระอะแต่ไม่ปรากฏอยู่ในคำด้วย ในพยางค์ที่1นะครับ ก็สออะสะ พยางค์ที่2 วอแหวนแม่นอากาศ สอเสือ อันนี้เป็นมาตราไม่กดนะครับ อ่านว่าหวัด พยางค์ที่3ก็ดออิติ พยางค์ที่4กออารอ คำนี้เป็นมาตราของแม่กลนะครับ อ่านว่าการ รวมกันก็สวัสดิการ คำที่7 คอควาย ไม้เอก สระอา สระแอ รอเรือ งองู ขอไข่ ไม้หันอากาศ ไม้โท นอหนู ตอเต่า สระอำ ไม้เอก คำนี้มี4พยางค์นะครับ พยางค์แรกนะครับ คออาคา ไม้เอกค่า พยางค์ที่2 รอแอแร แรงอแรง พยางค์ที่3 ขออะนอ ขัน ไม่โท ขั้น และพยางค์ที่4 ตออำตำ ไม้เอกต่ำ รวมกันอ่านว่า ค่าแรงขั้นต่ำ และคำที่8 ปอปลารอเรือสระอะกอไก่มิหากาศนอหนู สอเสือมหันอากาศงองู คอควายมอม้าคำนี้มี4พยางค์พยางค์แรก ปอปลารอเรือสระอะเป็นคำควบกล้ำอ่านว่าประ พยางค์ที่2กอะกะกะนอกัน พยางค์ที่3สอะสะสะงอสังพยางค์ที่4คอควายมอม้าเป็นมาตราไม่กบนะครับอ่านว่าคมรวมกันก็ประกันสังคมครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับก็เรียนกันจบลงไปแล้วกับหัวเรื่องที่3กฎหมายแรงงานซึ่งในส่วนของสภาพที่7ณวันนี้นะครับเราก็ได้เรียนครบกันไปแล้วทั้ง3หัวเรื่อง ก็ถ้าหากนักศึกษาอยากจะสอบถามรายละเอียดหรือว่าอยากจะ ให้ครูอธิบายเพิ่มเติมตรงส่วนไหนนะครับก็สามารถที่จะส่งข้อความหรือว่า inbox มาหาครูได้ที่แฟนเพจนี้เลยนะครับ ครูอาสาสมัครกศน.อำเภอวังเหนือ ยินดีที่จะตอบทุกคำถามให้นักศึกษาได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ และถ้าหากนักศึกษา อยากจะเรียนศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสะกดในมาตราต่างๆนะครับนักศึกษาก็สามารถที่จะกดดูได้ตามลิงก์ที่ครูใส่ไว้ด้านล่างนี้นะครับ ก็จะทยอยใส่ลงไปให้นักศึกษาได้ศึกษาเพิ่มเติมกัน สำหรับวันนี้เวลาก็ได้หมดลงแล้วพบกันใหม่ในสภาพต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ